นางงานมาเนี่ย
งานมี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 
งานเร็วๆ
ไม่หยอดไม่เล่นกับเขาเหรอลูก
นางงานเร็ว
ตัวใหญ่นะเนี่ย ไอ้หยอด ไม่ใช่ไอ้ทองทองกับใครอะหน้า และที่นอนเฝ้าใครอะฝอยทอง ไม่ทำงานอะนอนเฝ้าอุ้ย มันจะตบกันเองอะเด้ มันไม่ชอบไอ้หน้าไอ้หน้าไปดมหัว <laughs> ดูหยอดก็แอบดู หยอดไปทำอะไรตรงนั้นน่ะลูก ทองหนูตัวตีเตียวอุ้ยพี่กบเลื้อยเข้าห้องน้ำ ไปไหนแล้ววะ